เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นกันใน map Backroom ต่อกันดีกว่า
พี่ฝนจะมาหามิเตอร์ห้องน้ำเพิ่มเหรอ
ใช่แล้ววันนี้มิสเตอร์ห้องน้ำเขามีการอัปเกรดใหม่ด้วยนะเนี่ย
ไหนมีอะไรเพิ่มขึ้นมา
นี่ไงมิสเตอร์ห้องน้ำเยอะมากเลยขอบอก
โอ้โหไปเราต้องรีบไปหากันแล้วอย่างนี้
โอ้มีหลายแบบมากเลยอ่ะมีเป็นแบบซอมบี้มีหลายหัวด้วยนะขอบอก
หลายหัวเลยเหรอ
ใช่แล้วมีหลายหัวแล้วที่สำคัญนะมีของมาอวดด้วย
มีอะไรมาอวดอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเปิดให้ดูห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยนี่มันพี่ฝนห้องน้ำซิ่ง
<laughs> ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กพี่ฝนขับห้องน้ำซิ่งได้ด้วยล่ะขอบอก
ห้องน้ำเนี่ยนะซิ่ง
นี่ไงเดี๋ยวซิ่งให้ดูมอนมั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 นหมอนนี่ไง
<laughs> ดูหมุนควงพวงมาลัยใหญ่เลย
<laughs> แล้วเดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่ไงเป็นม็อบอันเก่าเมื่อวานนี้เองที่เราหาได้
ใช่แล้วเมื่อวานที่ไปหากันสองคนอ่ะ
ถูกต้องเลยเดี๋ยววันนี้ไปตามหากันต่อดีกว่าเอาแย่แล้ว
ทำไมอ่ะ
เข้าไม่ได้
อ้าวทำไม
<laughs> ห้องน้ำซิ่งไปไม่ได้
อ๋อเขาจำกัดบริเวณเหรอ
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องผ่านทางนี้มาก่อนถึงจะสามารถเปิดห้องน้ำซิ่งของพี่ฝนได้นี่ไง
อ๋อแสดงว่าเขาติดประตูอะดิ
ใช่แล้วทุกคนน่าจะอันใหญ่เกินไปหรือเปล่าโถส้วมของเรา
อ้าวแล้วตรงนี้เป็นไรอ่ะ
เข้าไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ทำไมถึงเข้าไม่ได้แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อวานพี่ฝนสังเกตเห็นตอนเนี้ยตรงตรงเนี้ยมันมีทางเข้าไปอยู่
ตรงไหนพี่ฝน
นี่ไงมันมีทางเข้าตรงนี้อยู่
อ้าวแล้วจะเข้าไปยังไงอ่ะ
คานเข้าไป
คานเนี่ยนะ
ใช่แล้วจำได้มาเมื่อวานเนี่ยที่เราผ่านประตูไปมีทางเข้าฝั่งนี้ยังไม่ได้มา
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วถูกต้องเลยมีม็อบด้วยเห็นหรือเปล่า
เอาเปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ยเฮ้ยจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราได้อันนี้มา Skibidi Mommy เออไม่ใช่
ซอมบี้หรือเปล่าพี่ฝน
อ่าน่าจะใช่นะ Skibidi รุ่นซอมบี้แล้วนี่ได้อะไรมา
อันนี้กุญแจรถเหรอ
กุญแจรถที่ไหนไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นกุญแจเปิดประตูที่ไหนสักที่หนึ่งอะนะ
งั้นก็เก็บเอาไว้ก่อน
เก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหลืมไปเลยเมื่อกี้ลืมเปลี่ยนร่าง
เท่ว่ะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนร่างก่อนก็แล้วกันโอ้หน้าตานี่ซอมบี้ชัดๆเลยขอบอก
<laughs> ธรรมดาก็น่ากลัวอยู่แล้ว
นี่ไงแปลงร่างมาแล้ว
เป็นซอมบี้สองตัวเลยคราวนี้
โอ้ดูดีหน้าตาดีชะมัดเลยรูปหล่อ
จริงเหรอ
<laughs> เออเป็นซอมบี้ที่รูปหล่อเหมือนกันเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยทางนี้มีอีกอ่ะ
เอ่ออันนี้อะไรอะพี่ฝน
น่าจะเป็นม็อบอะไรบางอย่างเดี๋ยวขอเก็บก่อนก็แล้วกันฮึบปึ๋งมาแล้ว โอ้นี่คือคุณอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นงูนะ
เป็นงูเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยอ๋ออยู่ในอัปเดตของบานบาน
เออเปิดเลยเปิดเลย
โอ้โห ตัวใหญ่ชะมัดเลย
ฮะแล้วเมื่อกี้เราเดินอ้อมคานเข้าไปทำไมเนี่ย
อ๋อเออใช่เดินอ้อมไปก็ได้นี่นา
เออเดินอ้อมเข้าไปทางนั้นก็ได้แล้วอ่ะ
<laughs> พี่ฝนไม่รู้
เฮ้ยไปเราไปตรงอื่นกันต่อดีกว่า
จำได้ว่าเส้นทางตรงนี้มันเชื่อมต่อกับท่อระบายน้ำฝั่งนั้นเรายังเก็บไม่ครบเลยนะเนี่ย
โอ้โหจะไปท่อระบายน้ำอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วเราจะต้องไปเก็บให้ครบนี่ไงประตูล่องหนแล้วก็เปิดเข้าไปเจอท่อระบายน้ำ
รอแป๊บหนึ่ง
เป็นห้องน้ำส่วนตัวของคุณสกีบิดี้หรือเปล่า
ไม่รู้พี่ฝน
แต่แบบว่าของที่เรายังไม่ได้เก็บเยอะมากเลย
ทั้งห้องเลยมั้งเนี่ย
งั้นเราก็ไล่ๆเก็บไปก่อนก็แล้วกันนะ โอ้นี่ได้คุณนูบมา
เฮ้ยอันนี้ต้องกระโดดขึ้นด้วยอ่ะ
อันไหนเหรอ
มันอยู่บนหัวพี่ฝนนั่นไง
เอาไหนยังหาไม่เจอพี่ฝนเก็บข้างล่างก่อนก็แล้วกัน
งั้นก็เก็บข้างล่างไปก่อนเลย
โอ้มีม็อบแปลกๆที่เรายังไม่เคยได้เยอะมากเลยนะเนี่ยพี่ฝนครับตรงประตูก็มีเหมือนกันนะครับ
ตรงประตูมีด้วยเหรอจอร์จ
ใช่แล้วแล้วครับนี่ไงตรงประตูพี่ฝนกระโดดขึ้นไปเก็บเลย
ได้อะไรมา
โอ้สกูบี้ดู
สกูบี้ดูเหรอ
ใช่แล้วเป็นม็อบของสกูบี้ดู
โอ้พี่ฝนมาช่วยกันเก็บอันนี้หน่อยเร็ว
เก็บอะไรเหรอ
ข้างบนนี่เก็บยากมากๆเลย
อ๋อโอ้นี่ไงเราสามารถกระโดดขึ้นไปบนชั้นได้ด้วย
ใช่แล้วกระโดดมาดีฝั่งเนี้ย
ฝั่งไหน
ข้างบนนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบฉึบ โอ้กระโดดยากเหมือนกันแฮะ
เออหล่นน่ะ
อือเกาะเกาะไว้แล้วเอ้าโอ้โหหล่นจนได้
มันเกาะลำบากอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆไปก็แล้วกันเออพี่ฝนคิดว่าเราน่าจะกระโดดแล้วเก็บได้เลยนะเนี่ย ฮึบอ๋อได้แล้ว
ได้แล้วใช่เปล่า
ใช่แล้วได้อันนี้มาน่าจะเป็น skin ของของ blue แล้วก็ pink
โอ้พี่เอกเก็บไม่ได้อันนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนโอ้นี่งานได้มาแล้วเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนดู งั้นดูท่าทางเขาจะมากันทั้งครอบครัว
<laughs> เอามาครบเลย
<laughs> มีพ่อมีแม่มีลูกนี่ไงลูกๆก็จะเป็น pink เป็นเป็น blue ใช่ไหม
เป็น pink เป็น purple เป็น yellow
อ่าเป็น pink purple yellow blue เป็นพ่อ
ข้างในมี orange ด้วยนะ
ใช่แล้วแถมมีคุณถั่วฝักยาวด้วยเป็น baby
มากันครบเลย
มาเป็นเซ็ตครอบครัวฮึบฉึบนี่เดี๋ยวพี่ฝนกระโดดไปต่อ
โอ้ได้แล้ว
ได้อะไรมาเหรอ
เอ๊ะไม่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกระโดดผ่านไหมเนี่ย
ลองดูเลย
พี่เอกขยับหน่อยฮึบได้แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวก่อนได้คุณ yellow มา
เอาละลงไปต่อกันตรงอื่นดีกว่า
แล้วยังเก็บในห้องนี้ไม่หมดเลยเดี๋ยวฝั่งนู้นมีอีก
อันนี้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวขอกระโดดไปเก็บก่อนฮึบไม่ถึงอึ๊บได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพอถอดหน้ามาแล้วกลายเป็นพี่เอก
<laughs> เออจะบอกว่าเมื่อกี้เป็นพี่เอกหรือเปล่าดูท่าทางแล้วน่าจะใช่นะ
เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนข้างล่างนี้มีกุญแจ
ยังมีอยู่อีกเหรอ
ใช่แล้วมีกุญแจแล้วก็มีม็อบคุณกระต่ายพี่เอกได้มายังอ่ะ
ได้ครบแล้ว
ได้ครบแล้วงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาแล้วอยู่ไหนเนี่ย
กำลังจะเข้าประตูเนี่ย
ประตูนี้เหรอ
ใช่แล้ว
เปิดมาแล้วเจออะไรอ่ะ
เปิดดิ
ฮึบเปิดแล้ว ฮึบเปิด ได้อะไรอ่ะ
นี่ห้องเดิมป่ะเนี่ย
ไหนอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ห้องเดิมเป็นห้องใหม่
เอออันนี้มีของของ
ใช่แล้วมีม็อบเพียบเลย
อะไรอ่ะ
อันนี้จอร์จ
จอร์จเหรอ
ใช่แล้ว <laughs> มอนตี้มอนตี้
นั่นนายเหรอจอร์จ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เจอแล้ว เจอแล้วเจอ Skibidi Toilet มีหลายหัวด้วยขอบอก
พี่เอกนึกว่าเห็ดโคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดให้ดู
<laughs> ดูดิ
โอ้โห โอ้โหตอนแรกนึกว่ามีสามหัวที่ไหนได้ในนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหัว
นี่มากันทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย
โอ้โห เยอะไปไหนเนี่ยทุกคน
โอ้หัวเดียวก็น่ากลัวแย่แล้ว
อ่านี่มีตั้งสามหัวเดี๋ยวตรงนี้มีโค้ดอะไรบางอย่างศูนย์สองสี่สี่สองหรือเปล่า
อืมลองดูใกล้ๆพี่ฝน
ศูนย์สองเก้าสองหรือสี่สองนี่ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เราได้สกีบิดี้หลายหัวมาแล้ว
เออมาดูทางนี้เร็วเข้า
มีอะไรเหรอ
พี่เอกเจอของแปลก
เจอของแปลกไหนอยู่ทางไหนอ่ะ
นี่ไงข้ามมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจดก่อนปากกาอยู่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อจดแล้วเรียบร้อย
นี่ตรงนี้มีพี่ฝน
แป๊บนึงเดี๋ยวเก็บฝั่งนี้ให้เรียบร้อยก่อน อันนี้พับเพิล ฮึบเปิดอ๋อนี่คุณนกโอพีเลียสีเขียว
ตรงนี้มีรอยแตกอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว ข้างล่างคืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นลาวานะ
ลาวางั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วข้างล่างลาวามีอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ตรงนี้มีประตูที่เราเปิดได้ด้วย
อ๋อนี่ไงเมื่อกี้เราเก็บกุญแจสีเหลืองมา
ใช่เราเปิดเข้าไปดูกันดีกว่า
เอาเก็บได้แล้วเปิดได้ด้วย ฮึบฉึบ นี่อะไรอ่ะ
โอ้โหของเพียบเลย
เดี๋ยวก่อน <laughs> อันนี้เดี๋ยว อะไรนะเทเลทับบี้
ใช่อันนี้จะเป็นโซนของเทเลทับบี้
โอ้ได้เยอะเหมือนกันตรงนี้มีอีกข้างหลังตู้
เก็บเลยเก็บเลย
ปึ๊บมาแล้วโอ้ได้คุณหมีมา
ยังมีตรงนั้นอีกครับพี่ฝน
ตรงนั้นตรงไหนเหรอ
มีอีกฝั่งนึงอ่ะข้างๆอ่ะ
อ๋อนั่นไงเห็นแล้วพี่เอกเก็บคุณหมียัง
กำลังคานเข้าไปเก็บอยู่
นี่ไงเป็นคุณหมีตัวโตมากเลย อ๋ออยู่ในเซตของบันบันแล้วก็คุณตำรวจ เดี๋ยวก่อนนะ
ไปเก็บอันนู้นกัน
นี่ไงฝั่งนี้ข้างหลังตู้มีอีก ปึ๊บ ได้บลูมา
ได้บลูใช่เปล่า
ใช่แล้วมีบลูมางั้นเอาอย่างนี้ในห้องนี้ดูท่าทางจะหมดแล้ว เราไปดูที่ลาวากันดีกว่า
พี่เอกว่าหล่นลงไปต้องตุยแน่นอน
ไม่เป็นไรหรอกมั้งอาจจะเป็นแบบทะลุไปยังห้องที่อยู่ข้างใต้ลาวาหรือเปล่า
ดูยังไงก็ไม่ทะลุลงไปได้หรอกนะ
ไม่ทะลุลงไปเหรอปุ๊กปิ๊ก ฮึบฮึบชึบเออเออเดี๋ยวฉันมาใหม่ก็แล้วกัน
เห็นเปล่าฉันบอกแล้วว่าเรียบร้อยแน่นอน
<laughs> ตกใจหมดเลยงั้นเดี๋ยวเราลองไปที่ที่เราไปเมื่อวานเนี้ยที่มีดองกี้อ่ะ
จะดีเหรอพี่ฝน
อ่ามีประตูอีกประตูหนึ่งที่เรายังไม่ได้เข้าไปเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่ไงฝั่งนี้เมื่อวานพี่ฝนสังเกตเห็น ฮึบเข้าเลยนะ
เข้าไหนอ่ะ
นี่ไงประตูเนี่ย
เข้าดี
นี่ไงเข้าแล้ว โอ้
เฮ้อเฮ้อ
เจอม็อบเพียบเลย
เฮ้ยมีไม้กระดานอยู่
แสดงว่าไม้กระดานอันนี้จะต้องเอาไปพาดแน่นอน
พาดตรงไหนน่ะ
พาดเมื่อวานไงที่เราไม่ได้ไป
อ๋อฝั่งตรงกันข้ามมาเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวขอเก็บบางอย่างในห้องนี้ก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ยอันนี้ใส่ได้เปล่าเนี่ย
ใส่อะไรเหรอ
เขาบอกว่ามีโค้ดอะโค้ด
อ๋อโค้ดอันนั้นหรือเปล่า
เอามาใส่ดิ
นี่ไงกำลังกดอยู่ใส่ไม่ได้
อ้าวมันต้องเอาอะไรใส่เข้าไปก่อนนะ
ต้องเอาคีย์การ์ดหรือเปล่า
นั่นคีย์การ์ดเหรอ
น่าจะใช่เอาไม่ได้
อืม
กดหลายรอบแล้วเนี่ยทำไม่ได้
หรือว่ามันจะเป็นกุญแจรถ
กุญแจน่าจะต้องเอาไปไขที่ไหนสักที่หนึ่งงั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอเก็บบางอย่างที่อยู่ในห้องนี้บ้างก่อนก็แล้วกัน
เพียบเลยตรงนี้พี่ฝนเร็วเข้า
ใช่แล้วมีเพียบเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย ตรงนี้ต้องใช้ค้อนเหรอ
แล้วค้อนหาจากไหนได้อะ
ไม่แน่ใจหรือว่าค้อนจะอยู่ฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า
ไม่รู้วางสะพานพาดไปก่อนเร็ว
วางสะพานพาดด้วย
อ่ะวางละ
วางไม่ได้
วางดิเดินเข้าไปอีก
เดินเข้าไปตรงไหน
เดินเข้าไปอีกหน่อย
อ๋อนี่ไงได้แล้ว <laughs> โอ้ฝั่งนี้มีเพียบ
ว้าวมาได้แล้ว
ใช่แล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้อ
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหดองกี้มาได้ไงอ่ะ
เขาข้ามสะพานมาได้ด้วยเหรอ
โอ้เอาอย่างนี้เราแล้วเราจะเก็บยังไงตรงนี้เปิดประตูได้หรือเปล่า
เปิดอยู่เปิดอยู่
เฮ้ยประตูเปิดได้อือหือเกือบไป
เป็นยังไงกันเนี่ย
โอ้โหโดนดองกี้เตะ
เขาวิ่งตามเรามาได้เฉยเลยอ่ะ
อ้อ ทะลุเข้ามาในห้องนี้แถมเจอม็อบเพียบงั้น เราสามารถกลับไปยังห้องของดองกี้ได้หรือเปล่า
เออเขายืนอยู่นั่นนะพี่ฝน
<laughs> โอ้โหไม่ท่าจะดี งั้นเดี๋ยวเราเก็บในห้องนี้ก่อนก็แล้วกัน
ในห้องนี้ก็เยอะเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
ฝั่งนี้ต้องใช้ค้อนอีกแล้ว
ต้องหาค้อนให้เจอแล้วล่ะรอบหน้าเนี่ย
ถูกต้องเลยเก็บอันนี้ได้โอพิเลียเบิร์ด
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เบบี้บานบาน
เบบี้บลูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบบี้บูเดี๋ยวพี่ฝนได้นี่มา
อะไรอ่ะ
ได้เทรคมา
ได้เทรคเหรอ
ใช่แล้วได้เทรคกับดองกี้มา
อ๋อเทรคที่ขี่ดองกี้เหรอ
ใช่แล้วนี่นี่นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู
โอ้โห
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
นี่ตัวใหญ่ไปไหนเนี่ย
โอ้ถือค้อนด้วย
อันนั้นเป็นอาวุธประจำตัวเขาไง
อ๋อกระบองกระบอง
อ่าตอนนี้เขาไปช่วยอะไรนะช่วยดองกี้จากมังกรอ่ะ
ช่วยฟิโอน่าต่างหาก
เออตกลงช่วยใครกันแน่
ช่วยสองคนเลยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
โอ้เจอแล้ว
เจออะไร
เจอมิสเตอร์ห้องน้ำ Skibidi Toilet เป็นทหารด้วย
ไหนขอดูหน่อยดิ
นี่ไงเดี๋ยวเปิดให้ดู เฮิบจึบมาแล้วอือหือโอ้โหลายพรางมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเออจริงด้วย
เขาเป็นคุณทหารนะทุกคน
นี่ลายพรางด้วยนะ
โอ้สุดยอดไปเลยวันนี้พวกเราหาได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีทั้งคุณสกิบิดี้ที่เป็นซอมบี้สกิบิดี้ที่มีหลายหัวแล้วก็คุณสกิบิดี้ทหาร
โอ้โหหาได้สามอันเลยนะ
ใช่แล้วทุกคนแถมพี่ฝนมีห้องน้ำซิ่งด้วยนะขอบอก
สงสัยจะต้องเปลี่ยนชื่อพี่ฝนเป็นพี่ฝนห้องน้ำซิ่งซะแล้วล่ะนะ
เปลี่ยนได้ไงเป็นพี่ฝนนั่นแหละดีแล้ว
<laughs> ก็แปลกดีเหมือนกันนะพี่ฝนห้องน้ำซิ่งอ่ะ
ฮะเออแต่จะว่าไวก็ดีนะเท่ดี
เอาเลยพี่ฝน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวพี่เอกเปลี่ยนเป็นหลายหัวให้
เปลี่ยนไปหลายหัวแล้วจะทำอะไรอ่ะ
แล้วก็วิ่งไล่ไง
ฮะจะวิ่งไล่พี่ฝนเหรอ
อ๋อหยุดเดี๋ยวนี้
โอ้โอ้อย่าอย่ากินนะอย่ากินเราเราจะต้องหนีห้องน้ำซิ่งคุณสกิบิดี้หลายหัวก่อนแล้วล่ะตอนนี้
นี่ก็ซิ่งเกินไปแล้ววิ่งไม่มีรอเลย
<laughs> วิ่งเร็วมากเลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย